คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ปลิงปิงปลุงปลิงปุงปลิงปลิงปิงปลุงปลิงปุงปลิงปลิงปิงปลุง ปุงปลุงปุงปิงปลิงปุงปลิงอ่ะโอเคสวัสดีครับทุกคนอ่ะโอเคนะวันนี้เราก็มาอยู่กันช่องป่าปอนทุกคนมา ปุงปลุงปุงปิงปลิงปุงปิงปลุงปุงปิงปิงปุงปลุงปุงปิงปิงปุง ก็วันนี้นะพาทุนมา ห้าพันสี่ร้อย ทุกคนเมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงลิงโทนใหม่ของผมนะ <laughs> ก็มาวันนี้เรามาอยู่กับเกมต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ปาทุนมา ห้าพันสี่ร้อย นะครับก็ต่อจากเกมที่แล้ว วันนี้ก็จะมาซื้อฟีเจอร์เบสห้าสิบนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เราซื้อฟีเจอร์กันเลยทุกคนนะใครรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยอ่ะไปดูกันเลย ของจริงไม่พูดเยอะนะฮะจัดแบบเต็มกระเบลกันเลยทีเดียวนะครับนะ เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง มาดูกันเลยนะครับผมเออ เป้าหมายของเรานะครับก็คือซองสีทองทองนะทุกคนนะมันจะได้ตัวคูณเรื่อยๆนะครับนะ ซองสีแดงสามซองจะกลายเป็นซองสีสีทองหนึ่งซองเออซองสีทองจะแจกทุกรอบการคอมโบนะครับคูณหนึ่งโอเคนะ เอาเรื่องว่าวเกินสามรอบก็จะจบการตามการหมุนนะครับทุกคน พูดได้ง่ายนะครับเกมนี้ว่าวเกินสามรอบไม่ได้โอเคนะเข้าใจตรงกันเด้อ เอ้า ทำไมเป็นงี้วะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนะครับโอ้โหเอาเรื่อง เออ เราต้องการซองสีเหลืองนะครับหรือซองสีทองนั่นแหละนะครับแล้วแต่จะเรียกนะ เฮ้ยทำไมมาแปลกวะวันนี้ต้นมะม่วงเรา เฮ้ยอย่านะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะลงให้ดู ว่าเวลาผมผมเสียเอ้าเฮ้ย เอ้าอ้าวอ้าวอ้าวได้ของฟรีเบทห้าสิบนะจ๊ะ เอ้ยเอาว่ะ ขอละสักรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ว่าวแม่งสองรอบติดๆอ่ะเออ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะทุกคนแม่งมามาอีกแล้วเนี่ย เออเข้าง่ายจังวะ แต่ไม่แตกเฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้าดูโดนบั๊กโดนบั๊กแน่นอน โอ้โหอะไรวะ เอาเอาเออโอเคดี อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเจออะไรวะเนี่ยมันเข้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันเข้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เอาดิเข้ามาอีกดิเบียร์ร้อยเอาดิเออมา หัวร้อนว่ะคลิปนี้ เอาเอาเอา เออมาสิ ให้มันรู้ไปสิว่าว่าวขนาดนั้นได้ไหม ให้มันรู้ไปว่าเรามันจะว่าวได้ทุกรอบเหรอเออมันจะว่าวได้ทุกรอบเหรอ เบ็ดร้อยมาสิไอทิศมาที่มาที่มาสิสีมามาสิ สีมามาสิ เออเบ็ดร้อยนะครับ เอาสิซองแดงมาจะได้ซองสีทอง สีมามาสิเออสีมามาสิ สุดๆนะครับนะเออสะใจเว้ยอย่าเพิ่งว่าวนะ เอออย่าลืมฝากกดติดตามด้วยคลิปนี้เป็นของจริงไม่ได้พูดโม้เจ็บคอเว้ย ของแท้นะครับนะเข้าเบ็ดละร้อย คลิปที่คุณเห็นนะครับเป็นการเล่นจริงๆไม่ใช่การแสดงเด็ดอย่างใด แพ้แต่ไม่แตก <laughs> โอ้โหแพ้ไม่แตก ฉันขอลงดีใจ ว่าเธอ ไม่เคยคิดจะหลอกกัน พอ พอไม่ไปต่อแน่ โอ้โห อะไรเกิดอะไรขึ้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะ ต้นไม้โชคลาภอันมั่งคั่ง ใครดูคลิปนี้อยู่รีบไป ลองรีบไปกดเล่นดูนะครับเผื่อมันบั๊ก